สวัสดีครับ เราวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมขอแนะนำตัวก่อน ตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับ เราวันนี้ก็จะกลับเข้ามาเล่นเกม Outlast นะฮะ ก็นี่มีคนดูอยู่กับผมอีกสองคนนะฮะ มีน้องมอส น้องมอสโผล่หน้าเข้ามาหน่อยนะ แล้วก็มีน้องอ๋อง น้องอ๋องโผล่หน้าเข้ามาหน่อยฮะ
เอาหาไม่เจอ
เห็นไหมเข้าเข้ามาอีกเข้ามาอีก
เดี๋ยวครับ
อ่ะ อันนี้เป็นคลิปที่สองนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกก็ไปดูคลิปแรกก่อนได้นะฮะ คลิปแรกนี่กรี๊ดกันประมาณสองสามรอบนะฮะ ก็เล่าความเดิมตอนที่แล้วก่อนคือ เอ้ยไม่เล่าดีกว่า เอาเป็นว่าไปดูคลิปแรกนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูมาต่อกันที่คลิปที่สองเลยแล้วกันนะฮะ เอ่อมีคนมีคนบอกให้ผมเปิดซับไตเติลด้วยนะในในคลิปแรก ก็ผมก็กดเปิดไว้แล้วนะ แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะ เดี๋ยวเราจับเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ เราจะเล่นกันครั้งละ ยี่สิบ นาที คือผมก็ ยี่สิบ นาทีนี้ก็จะหัวใจวายตายแล้วนะฮะ โอเค เอาเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย
ช่วงโหลดนับด้วยเหรอ
นับนับช่วงโหลดก็นับ
วันนี้กี่คลิปครับสามคลิปอะครับ
เอออ่ะมาต่อกันตรงนี้นะฮะ เป็นห้องโถง
อือหือ
โห ค่อนข้างกระตุกนะเนี่ย
ไอ้ยักษ์ยังอยู่ข้างบนเหรอครับเฮ้ยตรงเนี้ยโอ้โหเลือด
แบทแบทแบท
โอ้แบดแบดแบด
คิดเถอะไอ้ยะ
ถังขยะถังขยะ
ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วฮะ
ครั้งที่แล้วมันบอกให้ไปหาห้อง Security เพื่อที่จะออกใช่ไหมพี่
มีกล้องด้วยนะครับ
เสียงอะไรวะแน่แน่มอสแน่
ใจเย็นใจเย็น
ก่อนอัดนี่ยังโหด เฮ้ย อะไรเกิดขึ้น
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น กระตุก
มันมีพลังงานบางอย่างที่ซ่อนอยู่หรือเปล่าพี่
โหสูบได้ขนาดนี้
ผมเล่นไม่ aggressive เลย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรอะไร
พิซซ่าเปล่า เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ
เฮ้ย
้
อืม
เฮ้ย
ผมว่าคนนะพี่
อืมอืม
โอ้ยไปสำรวจที่อื่นก่อน
โหเลือดเยอะขนาดเสียงเป็นน้ำ
อันนี้มีแบตเปล่า ตรงนี้ปิดหมดนะฮะมันมีทางลงไปข้างล่าง มีทางไปทางขวา แล้วก็ทางทางไปทางซ้ายเป็น
อืม
คนนั่งอยู่นะฮะ ไปทางไหนก่อนดี
ไม่ไม่ไปหาคนเหรอพี่
ไม่อยากเข้าไปหาคนน่ะ
พี่พี่อ่านไอ้ตรงป้ายเมื่อกี้เห็นปะที่มันบอกทางอะเผื่อจะมีบอกห้อง security
โอ้กระตุกกระตุก ตรงไหนตรงไหน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เนี่ยเนี่ย
อ๋อ security room ไปทางขวาฮะ โอ้โหน้องอ๋องนี่
แต่ผมว่าถ้าเกมมันโชว์ขนาดนี้นี่
มันไม่น่าจะโอเคใช่ไหม
<laughs> น่ากลัวนะครับ
เฮ้ยเหี้ย
เย็ดแม่ ตัวเฮียอะไรอะ
มอสมึงร้องดังสุดเลยนะมอส เหี้ย เฮ้ย เข้าไปดีป่ะวะ เพิ่งผ่านไปสามนาทีเอง
แล้วเปิดเสียงดังๆไหมพี่จะได้รู้ว่ามันมีหรือไม่มี
พี่ไปไม่ พี่ไปไม่ถึงไหนอ่ะ
นั่นเลยดิ
ซ้ายหรือขวา ไม่มืดพี่ ไอ้ตรงเมื่อกี้ไปไหนวะ
หลับตาได้ไหม หลับตาแล้วเดินไปเลย
เดี๋ยวผมเป็นตาให้พี่เฮ้ย
เฮ้ยมีอะไร
อ๋อตายแล้ว ไม่ไม่ไปดูของหน่อยพี่
เออเออเผื่อมีของ
หืม มีแมงวันครับเฮ้ยนั่นไง
อ่ามีมีมี
อื้อหือ
เฮ้ย
เย็ดแม่
ประตูปิดประตูปิดประตูปิด
เย็ดแม่ประตูปิดเอง
ประตูปิดไอ้สัส
แลกกับแบตหนึ่งอันไม่คุ้มเลย
โอ้ยแบบสำคัญ ไอ้เหี้ยเปิดมาเจอชัวร์
เอาหูฟังได้ไหม
วิ่งออกมาก่อนเลยกูไม่รู้แล้วกูวิ่งออกมาก่อน
หึ เสียงอะไร
ไม่มี
พี่หันเร็วดิมอสกลัว
เข้าโหมดแบบวิ่งวิ่งหน้าตั้งไปเลยไหม
ดูดูจากรอยเลือดอะพี่
สุดสุดซอยสุด สุดซอยได้ปะ
คือตอนนี้มือมือสั่นมากบังคับอะไรไม่ค่อยถูกแล้ว
พี่ดูรอยเลือดก่อนไหม เผื่อจะ
เฮ้ย security ตู้ซ้ายซ้าย
Security Room
ซ้ายดิพี่พี่เข้าไปดิ
เสียงอะไรอะ
ไปคุยกับคนนั้นก่อนดีกว่า
เฮ้ยพี่ มันต้องบอกให้ไป security room เพื่อที่จะออก
เกมมันไม่น่าง่ายขนาดนั้นใช่ไหมพี่
ไปตามเกมนี่ไม่รอดแน่ อีตัวละครมึงก็หายใจดังจังวะ เพิ่งวิ่งไปนิดเดียวเอง เผื่อเผื่อไอคนนี้มันจะบอกอะไรได้บ้าง
แล้วพี่แน่ใจบอกว่าเป็นคน
คน
แม่งไม่มองเราด้วย
ยังแม่งลุกขึ้นเดินนะ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย นี่คือแม่งไม่สนใจเราเลย
แล้วทำไมมันไม่คุยกับเราอ่ะ
น่าดิ
พี่ไม่ใช่อยู่ดีแม่ง มุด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  โอ้โหเฮียเสียงเกมโคตรเฮียเลย
เสียงมันบีบหัวใจเหลือเกิน
คนที่นั่งอยู่อ่ะพี่ เฮ้ย
อะไรที่คออะไรที่ตัว อ๋อ นี่ไงคีย์การ์ดมันไม่น่าง่ายขนาดนั้นนะครับคุณอ๋อง
อ๋อ
เอาละครับ เรา
แล้วเวลาเราเก็บของได้นะครับ ที่เดิมๆก็จะเปลี่ยนไป
ทำไมตัวละครแม่งกลัวจังครับ
มันก็ควรจะกลัวเพราะกูก็กลัวเหมือนกัน
ขากลับนี่ไม่ไม่น่าง่ายนะฮะ เปิดประตูได้ปะ ขามาไม่ง่าย
คนเดียว
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียเปิดไฟทำไม
เฮียเฮียเฮียเปิดไฟทำไม
เปิดไฟทำไม คนแม่งก็ยังอยู่ดีนะถ้าคนแม่งหายหมดนี่
พี่มองว่าวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
งี้
วิ่งเลย วิ่ง
ดูเขาไม่สนใจเรานะพี่ อ้าวค้าง
เกิดอะไรขึ้น ค้าง
วิ่งวิ่งวิ่ง
จะวิ่งไปหาคนหรือว่าจะวิ่งไปอีกทางพี่
ต้องไปทางไหนอะ
ไป security room ไง
เวลาจะหมดยังเนี่ย
แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคือมันกัดเราเหรอ
ไม่เหมือนมันกระโดดมาจับเราแล้วบอกให้เราช่วยมากกว่า มันบอกว่าหมอตายแล้ว
บอกหมอตาย
ไอ้เหี้ยนี่ก็กลัวตลอดเวลา เฮ้ย
อะไรอะพี่ข้างล่าง
ไฟ พี ซี
อ๋อ
โอ้ย
ลงมาล่างเนาะ โอ คิว Y running
อ๋อ
เหลียวหลังเหลียวหลัง
เออเราไม่ต้องไปห้อง security เหรอพี่
ที่บอก โอ คิว Y running แปลว่า จะต้องจะต้องวิ่งหนีไว้
เออ
โอ คิว คืออะไรอะคือมองข้างหลังเหรอครับ
คือกดตัว Q กับตัว E มันมองอย่างนี้ได้อะ
แต่ถ้าถ้าวิ่งด้วยมันจะเหลียวหลัง
เออ
ลองไหมพี่
เนี่ย วิ่งแล้วกดตัว E มันจะเหลียวหลังไปอ่ะ
อ๋อเหมือนใน trailer ใช่ไหมครับ
อืม
ผมว่า
แล้วมัน มันมาบอกตอนนี้
ผมว่าถ้าหลุดประตูนี้ไปชัวร์ พี่เห็นแสงไฟอุโมงค์
กูรู้แล้ว
สุดซอย
เราวิ่งไปแล้วเรากดตัว Q เอาไว้ไหม
ไอเดียดีพี่ไอเดียดี
แล้วถ้ามันมาข้างหลังอะ
พี่แล้วแล้วคนดูจะดูไง
ช่างหัวคนดูดิเหี้ย
โอเคครับตามนั้นเลยครับ เลยแล้วพี่ security เลยแล้ว ในห้องมีคนตายเอ๊ะเอ๊ะ มีรอยเท้ากับเลือดพี่
ปิดประตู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 
ล็อกได้ไหมอะ
ปิดประตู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 โอ้ เฮ้ย
มันมันมันปิดได้แค่ดังๆมันรู้สึก
ปิดเบาๆได้ไหมเหรอ
มันปิดเบาๆไม่ได้แต่ว่าเปิดเบาๆได้อะ
พี่เราดูได้เปล่าว่าใครใครอยู่ที่ไหนอะ
เฮ้ยคอมคอมคอม
มี มีแคมเมราอยู่
เราถ้าเราปิด
เดี๋ยว
security system ห้องนี้ก็
เออเฮ้ย
เฮ้ย
ไอชิบหาย
Don't try to fight ว่ะพี่
พี่เข้าไปแล้วพี่ล็อกเกอร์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 
ล็อกเกอร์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 ปิด
คือคือเราต้อง
วิ่งนะพี่ต้องวิ่งนะพี่ต้องวิ่งนะ บอกว่าพี่ต้องวิ่งแล้ว
บ๊ายบาย Butcher
ทนไม่ไหวแล้วมึงเจอกู
เอ้ยพี่วิ่งไปโดนทำไม
ต้องมองหน้ามันต้องมองหน้ามัน
ไม่ไม่ รู้ได้ไง
มองหน้ามันไว้เดี๋ยวไว้เจอครั้งต่อไปจะได้ไม่กลัว
วิ่งดิพี่วิ่งดิ
พี่เปิดแล้วทางเปิดแล้วทางเปิดแล้ว
พี่ทำเปิดแล้ววิ่งดิ
มองหน้ามันไว้ โอเค
วิ่ง
วิ่งแล้วฮะ
วิ่งวิ่งเลี้ยวหลังเลี้ยวหลังบอกให้เลี้ยวหลัง ลงลงลงข้างล่างลงข้างล่าง ไปหา generator วิ่ง วิ่งขวา เอ้ยมันล็อกพี่
ไอ้เหี้ย
มันจะมันจะมีที่ปีนแบบพี่ลอง
นี่นี่ซักไปเลย
เกิดอะไรขึ้นอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย มันมาไม่ได้ขวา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 
แล้วพี่ซ้ายซ้ายมือ เออขวา
โดดไปเลยโดดเข้า ขวาขวา
สไลด์ลงได้ปะ
นี่ไง
generator ป่ะพี่
generator ขวา สับคันโยกสับคันโยก
เสียงเสียงเสียงดับแล้วนะพี่ ผมว่า เผื่อเผื่อเผื่อทางหนีไว้ก่อนไหม เอ้ยทำไมไฟดับอ่ะ
ไม่รู้พี่หมงวิ่งมาเลย
อ๋อมันติดมันติดไออิฐเมื่อกี้เปล่า ตัวมันใหญ่อะ
กด
ต้องไปเปิดการ์ดปั๊มของอันเหรอ
มันต้องเปิดอะไรบ้างนะ
แก๊สปั๊มสองอัน
น่าจะอยู่ในห้องนี้ป่ะพี่
อย่าใช้ซีซัวเลยเห็นแล้วก็ เฮ้ยอะไรอ่ะ ใครจะตกใจ อย่าใช้ซีซัวพี่จะหมดแบตจะหมด จำทางได้แล้วก็เดิน
แล้วแก๊สปั๊มมันอยู่ไหนอะ
มันมันมีห้องสองประตูอะพี่น่าจะเป็น ห้องห้องอย่างละอันปะเนี่ยมันมีสองประตูอะที่มันเดินขึ้นได้
เปลี่ยนถ่านก่อนดีกว่า อ่าได้แล้ว
อ้าว
ถีบได้ไหม
คือกูต้องกลับไปทางเดิมใช่ไหม
ตามศพจะมีกุญแจป่ะพี่ ต้อง
เออ
มันมีป้ายชื่อด้วยพี่ปั๊มปั๊มรูม
นี่ไงปั๊มปั๊มลุง โอเค
เสียงมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงมาอีกแล้วหมายความว่าไง
ขวามีอะไรอะไรกระพริบ แบตป่ะขวาเมื่อกี้บนถังอะ ถัง
พี่เก็บแบตก่อนไหมพี่ก่อนกดปุ่ม
ถังซ้าย กด บนถังซ้ายอันนั้นเลย
คือกูว่าถ้า นี่มันห้องตันใช่ป่ะต้องออก
ซ้ายไม่ใช่ซ้ายซ้ายมีมีอะไรเนี่ย
ซ้าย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 พี่เมื่อกี้
โอ้ ตาดีกันเหลือเกินแต่ละคน
เฮ้ยไม่ถังถังเอาไว้ทำอะไรนะถังดับเพลิงอะทำอะไรได้ปะทำอะไรได้
เฮ้ย
เมื่อกี้อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เย็ดแม่
พี่ต้องหลบใต้เตียงหลบใต้เตียงหลบใต้เตียงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีหนีขวาขวาขวาตรงไปเลย โดดข้ามมันโดดข้าม ปิดประตูปิดประตูปิดประตู เก็บเก็บเก็บขวา เนี่ยเนี่ย หลบใต้เตียงหลบใต้เตียงหลบใต้เตียง รอรอมันมาแล้ววิ่งหนีรอมันมาวิ่งหนี ไปเลยไปเลยขวาซ้ายซ้ายซ้าย โดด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  เปิดประตูเปิดประตู ปิดประตูปิดประตูเอ้าไอ้เหี้ย มันตามมาเหรอ
อยู่ไหนวะ
เด้อ หนี
มึงมองเห็นมึงมองเห็นกูได้ไงเนี่ย มึงมองเห็นกูได้ไง เออ นี่เรามาอยู่ตรงไหนเนี่ย
อ๋อที่ไอตัวใหญ่ปิดเหรอพี่ ไอช่องแคบที่ตัวใหญ่ปิดปิด
เฮ้ยโอ้โหตรงนี้มี
เอ๊ะนี่คือเราเจอตัวใหญ่ยังอะ
เจอตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่มันถอยนะ
ตอนนี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมพี่ว่าไม่มีอะไรฮะ
เออ
ตอนนี้ไม่มี
จำทางไว้ก่อนจำทางไว้เพราะเมื่อกี้มันงงทางอะตอนหนีมันแบบ
พี่ดูดูป้ายอะ นี่ไงนี่ไงมีแผนที่
เมื่อกี้ไอ้ไอ้ไอ้ตรงปุ่มตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราเข้าไปปั๊มน้ำอันนี้ป่ะ
เออ
แล้วเมื่อกี้เราวิ่งมาแล้วมันตันห้องเนี้ย
เออ
เราเมื่อกี้เราไม่ได้เข้าห้องเล็กเนี่ยหรอ
คือตอนแรกที่เราไปปั๊มปั๊มปั๊มน้ำอันแรกแปลว่าปั๊มน้ำมันสองอยู่ตรงนี้อะ
อืม
แล้วเมื่อกี้มอนเหมือนแบบพอวิ่งเข้าไปแล้วมันเหมือนมันมันมีอะไรให้เก็บอยู่ตรงนี้สักอย่าง
เฮ้ยเราวิ่งเข้าน่าจะเข้าตรงนี้นะ
อืมเพราะมันห้องมันเล็กมาก
แล้วมามาเก็บมาเก็บแถวๆเนี้ยเออแล้วก็แล้วก็ซ่อนมุมนี้
แล้วก็โดนมันสับหลัง
มุม เฮ้ยแต่ว่า ครบยี่สิบนาทีแล้ว
ให้ผ่าน mission นี้กัน
ไม่เอา เออ
มีอะไรจะพูดคนดูไหมครับผม
ก็ สอง episode แล้วนะฮะจริงๆก็เอาตรงๆผมไม่คิดจะกลับมาเล่นอีกนะแต่ว่าเห็นว่า feedback มันดีก็เลยคิดว่าเออลองเล่นอีกสัก episode หนึ่งนะฮะก็ ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ episode ต่อไปหรือเปล่าแต่ว่าคงเล่นแหละนะคงเล่นนะฮะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามชมแล้วก็ ขอขอบคุณน้องมอสด้วยนะกินซะดังเลยนะน้องมอสกับน้องอ๋องนะฮะอ๋องนี่สังเกตดีหลายรอบแล้ว อ่าแล้วก็ เรื่องที่จะพูดมีอะไรอีกนะ เรื่องคลิป .a นะครับก็ตัวต่อไปเป็น Enigma นะครับแต่ว่ายังไม่ได้เล่นสักทีนะฮะ
เปลี่ยน feel เลย
แล้วก็ Enigma นี่มันไม่มีเซตใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็ยังไม่ได้แจกนะครับแต่ว่าถ้าจาก Enigma จะเป็น Phantom Lancer นะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะมีเซตจาก โฟร์ พี Dota ทู นะครับมาแจกกันนะครับ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะฮะแล้วก็ สำหรับผู้ชมนะครับ ถ้าสมมุติว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็นำคลิปนี้ไปแชร์ได้ผมไม่ว่านะฮะ จะเป็นการดีกับผมด้วยนะครับ ถ้าจะนำคลิปนี้ไปแชร์นะครับ แล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรก ถ้าอยากจะติดตามผมก็กด subscribe ได้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มี ไอ ดี YouTube ก็สมัคร ไอ ดี ในเว็บ YouTube เหมือนกับสมัคร ไอ ดี Facebook อะนะฮะ แล้วก็กด subscribe ได้ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ
หน้าจอไม่เปลี่ยน